รีวิวการทำงานของ Smart Lock รุ่นใหม่นะคะ รุ่นนี้จะเป็นการติดตั้งอย่างง่ายค่ะ โดยที่จะต่อ สิบสอง โวลต์นะคะ จาก power supply เข้า สิบสอง โวลต์ของ Smart Lock นะคะ แล้วต่อกาวจาก power supply เข้ากาวของ Smart Lock ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการประกอบได้เลยค่ะ โดยการประกอบนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านในของ ด้านในประตูค่ะ แล้วก็ ด้านที่เป็น รูกุญแจนะคะ จะเป็นด้านนอกค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จนะคะ นี่จะเป็นด้านในนะคะของ Smart Lock ค่ะ โดย มันจะมีการล็อกอยู่นะคะ ซึ่งด้านนี้จะติดกับวงกบค่ะ แล้วก็ด้านนี้จะติดกับประตูค่ะ วิธีปลดล็อกนะคะ จะหมุนตามลูกศรค่ะ ล็อกก็จะคลายออกนะคะ และเมื่อลูกค้าทำการปิดประตูนะคะ ระบบจะล็อกอัตโนมัติค่ะ นี่นะคะจะเป็นด้านภายนอกนะคะของตัว Smart Lock ค่ะ ซึ่งในกรณีที่ติดตั้งกับประตูนะคะ จะมีการโชว์แค่ตรงรูแม่กุญแจค่ะ ซึ่งเมื่อมีระบบทำการล็อกอยู่นะคะ ไฟที่จะแสดงผลจะเป็นไฟสีที่สลับสีไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อทำการไขประตูเพื่อปลดล็อกนะคะ จะมีเสียงค่ะ แล้วก็ระบบล็อกนะคะ จะไม่ทำงานค่ะ ซึ่งสถานะไฟจะเป็นสีแดงกระพริบนะคะ แต่เมื่อลูกค้าทำการปิดประตูค่ะ ระบบล็อกจะทำการล็อกอัตโนมัติค่ะ และไฟสถานะก็จะเป็นไฟค้าง พร้อมกับเปลี่ยนสีไปตามปกติค่ะ